สารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุรุนำทางถึงคุณค่ะ สารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุรุนำทางถึงคุณมีสิ่งใดบ้างที่ อยากจะบอกคุณในเช้าวันนี้ เมื่อกี้ไพ่สปอยไปแล้ว ว่าก่อนตัดสินใจอะไรให้มีสตินิดนึงนะคะทุกอย่างเริ่มใหม่ได้เสมอเนาะ คลิปนี้สารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุรุครูบาอาจารย์คุรุนำทางถึงคุณมีสิ่งใดบ้างที่อยากจะบอกคุณในเช้าวันนี้ ชีวิตเริ่มใหม่ได้เสมอค่ะ ชีวิตเริ่มใหม่ได้เสมอแค่เราให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่แค่เราให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดที่ผ่านมา แค่เราไม่จมปลักอยู่กับเรื่องราวอะไรก็ช่างที่มันแย่ๆเสียๆประสบการณ์ที่มันไม่ค่อยที่จะโอเคเท่าไหร่อย่าไปจมกับมันเถอะจริงๆชีวิตเกิดมาทุกคนมันก็ต้องมีบทเรียนทุกคนต้องเรียนรู้ทุกคนมีบททดสอบเป็นของตัวเองนะคะ เรื่องราวอะไรที่มันเข้ามาย้ำๆซ้ำๆเดิมๆเยอะๆบางคนนะเรื่องงาน เอ้ยทำงานตรงไหนเราก็ไม่เคยจะมีความสุขเลยไปอยู่ตรงไหนก็มีแต่คนเอาเปรียบบางคนเรื่องเงินทำไมฉัน วางแผนการเงินไม่ได้ทำไมฉันถึงผิดพลาดทางการเงินจังเลยอะ ทำไมฉันถึงใช้จ่ายตามอารมณ์อะทำไมฉันจะเบรกตัวเองได้ทำไมฉันถึงต้อง โหยหาความสุขภายนอกโดยการใช้เงิน เฮ้ยทำไมฉันถึง มีปัญหาความรักซ้ำๆวะ ทำไมฉันอกหักตลอดทำไมฉันโดนทิ้งอะทำไมฉันโดนเททั้งที่ฉันแบบพยายามเต็มที่แล้ว รักเขามากเลยทำให้เขามากเปย์สุดๆฉ่ำๆ จ่ายแล้วจ่ายอีกให้แล้วให้อีก ทำไมยังโดนทิ้ง เฮ้ยทำไมมีปัญหาคนในครอบครัวตลอดเลยเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันเหมือนเป็นแกะดำในครอบครัวทำไมคนอื่นทำไมเขารักลูกกันดีจังเลยทำไมฉันไม่ได้รับความรักนั้นน่ะ ทุกคนล้วนแล้วได้รับบทเรียนประสบการณ์ชีวิตที่มันไม่เหมือนกันแต่มันจะคล้ายๆกัน และมันก็มีอีกหลากหลายปัญหาที่ไม่อันนี้ไม่แค่ยกตัวอย่างเฉย อะไรก็ตามที่คุณเจอย้ำๆซ้ำๆมันมาเพื่อให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเริ่มต้นใหม่ มันมาให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเริ่มต้นใหม่ย้ำๆซ้ำๆมากเกินกว่า1ปีตั้งแต่คุณจำความได้คุณเจอเรื่องราวนี้มาตลอด ตั้งแต่เริ่มเป็นสาวเป็นหนุ่มมีปัญหาความรักตลอดเลยเจอแต่คนหลอกลวงเกิดอะไรขึ้น ลองกลับมาพิจารณาตัวเองดีๆ ทุกปัญหาทุกเรื่องเลยว่า มันเป็นปัญหาที่เราพยายามไปแก้กับคนอื่นหรือเปล่า หรือเราย้อนกลับมาแก้ที่ตัวเอง ถ้าเราเริ่มย้อนกลับที่มาแก้ที่ตัวเองนะ ทุกอย่างมันจะค่อยเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถ้าเกิดว่า คุณ อันนี้ยกตัวอย่างเรื่องความรัก เพราะว่าคนทุกคนหลายๆคนมักจะตกม้าตายเรื่องความรัก ยกตัวอย่างเรื่องของความรักว่า เฮ้ย ที่ผ่านมาเราเป็นคนทุ่ม เป็นพ่อบุญทุ่ม เป็นแม่บุญทุ่ม ฉันเปย์ฉ่ำ เปย์สุด สุดตัว ทุ่มสุดตัว เป็นประดุจดั่งแม่ยกท่านหนึ่ง พ่อทุนหัวแม่ทุนหัวท่านหนึ่ง เปย์อยู่นั่นแหละ บักหล่าครับ เอ่ยครับ เอ่ยครับ บักหล่าอยากกินชาบู อะไรประมาณนี้ ฉันก็แบบ โอ้ ฉันจ่าย ฉันจ่าย คุณไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเองเลย คุณมัวแต่ให้คนอื่นเขาวิ่งไล่ล่าหาความรัก ใช้เงินจ่าย ใช้เงินซื้อ เนี่ย หลักๆคือเรื่องความรักที่คนจะพังกันมาก แล้วก็ปัญหาอื่นๆอย่างคนในครอบครัว มีปัญหาเหมือนแบบรักลูกไม่เท่ากัน เราโดนทำร้ายความรู้สึกตลอดเวลา ทั้งๆที่เราพยายามทำดีที่สุดแล้ว ปัญหาในเรื่องของ ที่ทำงาน เฮ้ย โดนเจ้านายกดดันจังเลยอะ กดมากเลยพยายามเต็มที่แล้วเนี่ย คุณลองกลับมาถามใจตัวเองดีๆว่า เฮ้ย ชีวิตคุณต้องการอะไร คุณต้องการให้มัน อยู่แบบนี้ตลอดเหรอ คุณลองเปลี่ยน มันต้องเปลี่ยนแปลงจากตัวเองอะ เราไม่สามารถไปนั่งเปลี่ยนใครได้อะ อย่างถ้าคุณเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่สายเปย์เนี่ย สายเปย์ให้แฟนเนี่ย ให้คนรักเนี่ย คุณลองหยุดเปย์ แล้วคุณกลับมาดูตัวเอง คุณลองหยุดวิ่งไล่ล่าทุกอย่างอะ ลองหยุดวิ่งไล่ล่าที่จะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่น ที่จะไปทำเพื่อคนอื่น ที่ทำให้คนอื่นแบบ ฉันทำเพื่อคนอื่น เพื่อคนอื่นรักฉัน อันเนี้ยไม่ใช่แค่คนรักนะ การคำว่าฉันทำเพื่อคนอื่น เพื่อให้คนอื่นรักฉันอะ เจ้านาย ครอบครัว ทุกอย่าง เพื่อน อะไรอย่างเงี้ย บางทีเพื่อนก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป ตามใจจนเหลิง ยอมตลอด อะไรอย่างเงี้ย เธอแล้วคุณค่าของเธออยู่ตรงไหนอะ คุณค่าของตัวเองอยู่ตรงไหนถามก่อน มีแต่เสีย เสียก็เสีย เสียเงิน เสียความรู้สึก เสียทุกอย่าง อันนี้พูดภาพรวมทุกอย่างในชีวิตที่คุณเจอ มันเป็นบทเรียนในชีวิตของคุณอะ เรื่องเงิน คุณเครียด คุณจ่าย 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 คุณจ่ายออก พอเงินหมด เอ้า เกิดปัญหา เดือดร้อนคนรอบข้าง เดือดร้อนไปหมด ต้องไปหายืม หาหยิบ หายืม ติดหนี้ เป็นหนี้เป็นสินอีก ยืมเพื่อนสนิท เอ้า เสียเพื่อนอีก เกิดจากอะไร เกิดจากคุณวางแผนการเงินไม่เป็น เกิดจากคุณนั้นไม่ได้กลับเข้ามาหาความสุขภายในตัวเอง คุณไปหาความสุขภายนอก คุณก็จะเจอปัญหาลูปเดิมๆซ้ำๆ ถ้าคุณไม่เลือกที่จะแก้ที่ตัวเอง ถูกไหม อันเนี้ย ไพ่เนี้ยมันหมายถึงว่า ฉันอ่านไพ่ใบเดียวใน5นาที <laughs> มันหมายถึงว่าคุณสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เสมอ ให้โอกาสตัวเอง ได้เปลี่ยนแปลง ได้พัฒนา มันจะนำพาอะไรบางอย่าง โอกาสใหม่ๆบางอย่างมันมาถึงคุณน่ะ แต่ถ้าคุณไม่เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ คุณก็ไม่มีวันได้เริ่มต้นใหม่หรอก จริง ทุกอย่างคุณไม่สามารถควบคุมกำหนดใครได้ คุณกำหนดใจตัวเองได้ เพราะบทเรียนทุกบทเรียนที่มันมาอยู่บนชีวิตมนุษย์ทุกคนเนี่ย มันมาเพื่อคนคนนั้นได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข เข้าใจและเติบโต และใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่างสงบสุข 6 นาที ไพ่ใบเดียวกูอ่าน 6 นาที แต่นั่นแหละ หลักๆแล้วคือ ยืนบนพลังของตัวเองให้ได้ เปลี่ยนแปลงใครไม่ได้อยู่แล้ว เปลี่ยนตัวเอง เราเรียนมาตั้งแต่อนุบาลนะ มายนี่จบม.6 อนุบาลยันม.6 แม่งไม่มีครูคนไหนเปลี่ยนกูได้เลย เว้นแต่ตัวมายนั้นให้ความสนใจแก่วิชาความรู้ไหน มายยอมรับว่ามายตกวิทย์คณิต ฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์ตก ทั้งนั้นที่ครูก็ไม่ใช่แย่นะ ครูก็สอนดีนะ แต่อีนี่มันไม่เปลี่ยนแปลงไง ไม่ชอบ เฮ้ยแต่แม่งเล่นดนตรีได้ว่ะ เฮ้ยครูสอนดนตรีเล่นดนตรีได้ว่ะ เฮ้ยศิลปะแม่งทำได้ว่ะ เอามันชอบไง ให้เราได้รู้ความต้องการของตัวเองเว้ยว่าตัวเองต้องการอะไรชีวิตเนี้ย ไม่ใช่ไปทนอยู่กับอะไรที่มันแบบ แล้วเราเปลี่ยนใครไม่ได้ด้วยรอบข้างเนี่ย เราไม่สามารถเปลี่ยนให้ครูคณิตศาสตร์แม่งสอนให้คณิตให้หนูเข้าใจได้ไหมคะ คณิตคิดเลขเร็ว อุ้ยทำไมเพื่อนคนอื่นเขาเข้าใจไม่กูไม่เข้าใจวะ นี่คือความต้องการ พื้นฐานที่เรารู้เลยว่า เฮ้ยแม่งชีวิตกูถนัดอะไร กูต้องการอะไร คุณมุ่งเป้าไปตรงนั้นเลย มุ่งเป้าไปที่ความต้องการของตัวเอง เปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเอง งงไหมที่อ่านมา7นาทีนี่งงไหมไพ่ใบเดียวเว้ย อีกใบหนึ่งสิ The Emperor มีจุดยืน แล้วก็มั่นคงในอุดมการณ์ของตัวเองให้มาก คนอื่นไม่เข้าใจช่างมัน เพราะไม่มีใครเกิดมาเข้าใจใครสักคนหรอก จะมีแต่คนที่เข้าใจความต้องการของตัวเองเท่านั้นแหละ เราไม่สามารถเอาเรื่องราวของเราไปเล่าให้ใครฟังและให้เขามานั่งเข้าใจเรา 100% ได้ไม่มี หลักๆแล้วอยากให้เอาตัวเองกลับเข้ามาที่ตัวเองและทำเพื่อตัวเอง ให้ตัวเองได้มีอนาคตที่ดี มีการเติบโตที่ดี ไม่มีใครมานั่งเข้าใจเราทั้งหมด มีเพียงตัวเราเท่านั้นที่จะจัดการชีวิตตัวเองได้ เกิดคนเดียวตายคนเดียว ทำไมมายถึงอ่านไพ่แนวนี้ มายตั้งเจตนาตั้งแต่แรกเริ่มที่จะได้เป็นหมอดูว่า อยากให้ลูกดวงทุกคนที่มาดูดวงกับมาย ที่เข้ามาเจอมาย เป็นคนที่อยากปลดปล่อยสิ่งที่ตัวเองยึดติด อยากปล่อยวางสิ่งที่ตัวเอง move on ไม่ได้ แต่เราก็อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ไปสู่จุดที่มันดีขึ้นจากจุดที่มันแบบ มันจะจมน้ำแล้ว The Emperor เป็นคนที่สามารถจัดการชีวิตตัวเองได้ เป็นผู้นำชีวิตตัวเองได้ เป็นผู้นำตัวเอง เป็นผู้นำองค์กร แต่หลักๆในไพ่นี้ที่ไม้อ่านก็คือ นำชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้น เปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายในสู่ภายนอกความมั่นคงในตัวเอง ใต้สำรับ The Moon สัญชาตญาณ อารมณ์ความรู้สึกของคุณ จริงๆลึกๆคุณรู้อะไรหลายๆอย่าง แต่คุณไม่ได้เข้าถึงมัน ให้กลับเข้ามาหาภายในตัวเอง ให้รู้ถึงของดีบางอย่างในตัวเองนะคะ The Moon อารมณ์ความรู้สึกที่มันค่อนข้างลึกซึ้ง แล้วก็นิ่ง นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ไม่ว่าชีวิตคุณจะเจอสถานการณ์ใดๆ ที่มันกดทับกดดันอยู่ตอนนี้ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้จากข้างในของคุณ ให้คุณนิ่งไว้ก่อน คุณไม่จำเป็นต้องให้ค่าพลังงานใดที่มันมากระทบกระแทกคุณ ถ้ามันไม่ได้ให้ประโยชน์กับคุณ แล้วไม่ว่าพลังงานนั้นจะมาจากทางไหน เอาตัวเองก่อน เห็นแก่ตัวบ้าง เห็นแก่ตัวที่มันทำให้ตัวเองดีขึ้นโดยที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะ